คุณคงรู้จักดวงอาทิตย์ดาวฤกษ์เพียงหนึ่งเดียวในระบบสุริยะที่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดต่อทุกชีวิตบนโลกของเราและในวันนี้ครับเราจะพาคุณมาพบกับ 10 เรื่องจริงของดวงอาทิตย์ที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ 10 ดวงอาทิตย์ในภาพรวม ดวงอาทิตย์คือดาวฤกษ์เพียงหนึ่งเดียวในระบบสุริยะของเรา มันคือแหล่งพลังงานที่สำคัญที่สุดสำหรับโลก มีมวลประมาณ 1.989 คูณ 10 ยกกำลัง 30 กิโลกรัม หรือมีมวลมากกว่าโลก 330,000 เท่า ซึ่งมวลที่มีมากขนาดนี้ก็คิดเป็น 99.86% ของมวลทั้งหมดที่มีในระบบสุริยะ ดวงอาทิตย์มีเส้นผ่านศูนย์กลาง 1,390,000 กิโลเมตร ด้วยความใหญ่โตมโหฬารนี้ก็สามารถบรรจุโลกเข้าไปได้ 1,300,000 ดวง โดยจุดกำเนิดของดวงอาทิตย์นั้นนักวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันเชื่อว่ามันน่าจะเริ่มมาจากกลุ่มเมฆฝุ่นแก๊สขนาดใหญ่หรือที่เรียกกันว่าโซลาร์เนบิวลาจากนั้นก็เกิดการยุบตัวของแรงโน้มถ่วงซึ่งในระหว่างการยุบตัวนี้มันจะมีความร้อนและความดันสูงมากๆและเมื่อใจกลางมีความร้อนและความหนาแน่นมากพอก็จะเกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันขึ้นมาจนก่อเกิดเป็นดวงอาทิตย์ของเราเมื่อ 4,600 ล้านปีก่อนและส่วนสสารที่เหลือก็ยังคงหมุนวนอยู่รอบๆจากนั้นหลายล้านปีต่อมาก็ได้เกิดการรวมตัวกันจนกลายเป็นดาวเคราะห์บริวารต่างๆอย่างที่เรารู้จักกันในปัจจุบัน อันดับที่ 9 โครงสร้างของดวงอาทิตย์ สำหรับโครงสร้างของดวงอาทิตย์นั้นถูกแบ่งออกคร่าวๆเป็นโครงสร้างภายใน 3 ชั้น และโครงสร้างภายนอกอีก 3 ชั้น โดยโครงสร้างภายในประกอบไปด้วยแกนกลางที่เป็นส่วนที่เกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันที่มีความร้อนสูงถึง 15 ล้านเคลวิน ซึ่งที่จุดนี้จะมีการหลอมอะตอมของไฮโดรเจนให้กลายเป็นฮีเลียม แล้วปลดปล่อยพลังงานออกมา ชั้นที่ 2 คือบริเวณแผ่รังสี เป็นโซนที่รับพลังงานมาจากแกนกลาง เพื่อนำพาไปสู่ผิวด้านบนด้วยการแผ่รังสีแกมมา โดยรังสีแกมมาที่ว่านี้ก็จะสะท้อนไปมาอยู่ภายในโซนนี้เป็นเวลานานหลายล้านปี ถัดมาคือชั้นที่เรียกว่าโซนนำพาความร้อน ซึ่งจะเป็นโซนที่มีความปั่นป่วนเป็นอย่างมาก มันเต็มไปด้วยการหมุนวนของแก๊สที่มีความร้อนสูง แต่โดยภาพรวมแล้ว มันคือโซนที่ถ่ายเทพลังงานจากด้านในออกมาสู่ผิวนอกของดวงอาทิตย์โดยอาศัยการเคลื่อนไหวของแก๊ส และในส่วนของโครงสร้างภายนอกนั้น จะเป็นในส่วนของชั้นบรรยากาศที่มีอยู่ 3 ชั้น เริ่มตั้งแต่ชั้นในสุดอย่างชั้นโฟโตสเฟียร์ ถัดมาก็เป็นชั้นโครโมสเฟียร์ และชั้นนอกสุดอย่างชั้นโคโรนา โดยในเรื่องของอุณหภูมินั้น ชั้นที่อยู่ใกล้พื้นผิวดวงอาทิตย์ก็จะมีอุณหภูมิที่ต่ำกว่าชั้นที่อยู่ห่างออกไป อันดับที่ 8 ส่วนประกอบหลักของดวงอาทิตย์ ที่เราเห็นว่าดวงอาทิตย์เป็นทรงกลมขนาดมหึมาแบบนี้ คุณทราบไหมครับว่าองค์ประกอบเกือบทั้งหมดของดวงอาทิตย์มันคือไฮโดรเจนและฮีเลียม ซึ่งก็จะมีไฮโดรเจนอยู่มากที่สุดอยู่ที่ 71% ของมวลทั้งหมด ถัดมาเป็นฮีเลียมมีอยู่ 27.1% ของมวลทั้งหมด และนอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นธาตุอื่นๆรวมกัน ซึ่งก็จะมีอยู่ธาตุละไม่ถึง 1% ของมวลทั้งหมดที่ดวงอาทิตย์มี โดยหนึ่งในธาตุที่ได้รับความสนใจก็คือทองคำที่แม้ว่าจะมีอยู่น้อยจนไม่ติดอันดับท็อป 10 เหมือนอย่างธาตุอื่น แต่ทว่าในดวงอาทิตย์ก็มีทองคำอยู่มากถึง 2.34 ล้านล้านตัน ซึ่งเพียงพอที่จะเอามาคลุมโลกได้ทั้งใบ อันดับที่ 7 จุดมืด หลายคนอาจจะเคยเห็นจุดมืดหรือจุดสีดำบนดวงอาทิตย์ ซึ่งบางคนอาจจะคิดว่ามันน่าจะเป็นจุดดับ หรือจุดที่ไม่มีความร้อนอะไรทำนองนั้น แต่ทว่าความจริงไม่ใช่แบบนั้น เพราะจุดมืดดังกล่าวก็ยังมีอุณหภูมิสูงถึง 3,500 ถึง 4,000 องศาเซลเซียส แต่สิ่งที่ทำให้มันเป็นสีดำมืด ก็เป็นเพราะว่าในบริเวณนั้นเป็นจุดที่มีสนามแม่เหล็กเข้มข้นสูง ซึ่งมันจะกักเก็บความร้อนไว้ภายใน โดยไม่ยอมให้หลุดออกมาสู่ผิวนอก นั่นจึงทำให้นักวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันอาศัยการสังเกตจุดมืดเพื่อติดตามความเปลี่ยนแปลงของสนามแม่เหล็กดวงอาทิตย์ ซึ่งจุดมืดเหล่านี้ก็จะมีการเกิดขึ้นมาใหม่ และแตกสลายไปอยู่เรื่อยๆ วนไปวนมาไม่รู้จบ อีกทั้งการสังเกตจุดมืดก็ยังสามารถใช้ติดตามการหมุนรอบตัวเองของดวงอาทิตย์ได้ และนอกจากนี้แม้ว่ามันจะถูกเรียกว่าจุดมืด แต่มันก็ไม่ได้มีขนาดเล็กจิ๋วเหมือนกับชื่อของมัน เพราะขนาดจุดมืดของดวงอาทิตย์นั้นใหญ่โตมากๆ บางจุดสามารถเอาโลกของเราใส่เข้าไปได้หลายดวงด้วยซ้ำไป อันดับที่ 6 ปรากฏการณ์ Sun Outage หลายคนอาจจะไม่ทราบว่าดวงอาทิตย์สามารถส่งผลต่อการสื่อสารที่อยู่บนพื้นโลกได้เหมือนกัน ซึ่งปรากฏการณ์ที่ว่านี้ก็มีชื่อว่า Sun Outage มันคือปรากฏการณ์ที่ดวงอาทิตย์ ดาวเทียม และจานรับสัญญาณบนพื้นโลกเรียงตัวกันเป็นเส้นตรง ซึ่งจะทำให้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจากดวงอาทิตย์เข้ามารบกวนการรับสัญญาณ ระหว่างดาวเทียมกับตัวจานรับสัญญาณ ซึ่งก็จะมีการรบกวนในทุกย่านความถี่ และจะส่งผลให้การสื่อสารภาคพื้นดินมีปัญหา สัญญาณติดขัด หรือในบางจังหวะสัญญาณสื่อสารก็อาจจะล่มไปเลย โดยปรากฏการณ์ Sun Outage ที่ว่านี้ก็จะเกิดขึ้นมาประมาณปีละ 2 ครั้ง แต่ละครั้งกินเวลา 5-10 วัน วันละ 10-15 นาที อันดับที่ 5 หมุนรอบตัวเอง ด้วยความที่โซนนำพาความร้อนเป็นโซนที่มีความปั่นป่วนอย่างมาก มีการกระจายใหม่ของโมเมนตัมเชิงมุม จึงทำให้แต่ละลัติจูดมีความเร็วในการหมุนรอบตัวเองไม่เท่ากัน โดยบริเวณที่อยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรจะใช้เวลา 25 วันในการหมุนรอบตัวเอง ส่วนในลัติจูดที่อยู่สูงขึ้นไป ก็จะใช้เวลาหมุนรอบตัวเองช้ากว่า อย่างเช่นบริเวณขั้วของดวงอาทิตย์จะใช้เวลาในการหมุนรอบตัวเอง1รอบประมาณ 34-36 วัน แต่ถ้าหากเรามองในภาพรวมของดวงอาทิตย์ทั้งดวง การหมุนรอบตัวเอง1รอบก็จะใช้เวลา 27-28 วัน อันดับที่ 4 ยานสำรวจดวงอาทิตย์ แม้ว่าดวงอาทิตย์จะมีความร้อนสูงจนยากที่จะส่งยานขึ้นไปสำรวจเหมือนดาวดวงอื่น แต่นั่นก็ไม่เกินความพยายามของมนุษย์ โดยยานสำรวจดวงอาทิตย์ที่ทางนาซาส่งไป มันก็มีชื่อว่ายาน Solar Parker Probe ที่ออกเดินทางจากโลกไปเมื่อปี 2018 โดยมันจะไปโคจรรอบดวงอาทิตย์ในระยะห่างจากพื้นผิว 9,200,000 กิโลเมตร ซึ่งอยู่ในชั้นโคโรนา โดยมีความเร็วเคลื่อนที่ประมาณ 150 กิโลเมตรต่อวินาที และยังมีแผนที่จะเร่งความเร็วให้ไปถึง 200 กิโลเมตรต่อวินาทีในอนาคต นั่นจึงทำให้ Solar Parker Probe เป็นยานอวกาศที่เคลื่อนที่เร็วที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยสร้างขึ้นมา และยังเป็นยานอวกาศที่เข้าใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดอีกด้วย และส่วนคำถามที่ว่าทำไมยานอวกาศลำนี้ถึงไม่ละลาย หรือไม่ถูกเผาไปก่อน คำตอบนั้นก็คือความแข็งแกร่งของตัวยานที่ถูกออกแบบมาให้ทนทานต่อความร้อนสูง ยกตัวอย่างเช่น มันมีเกราะคาร์บอนไฟเบอร์หนา 4.5 นิ้ว เอาไว้ใช้เป็นเครื่องป้องกัน ชิ้นส่วนต่างๆทำขึ้นมาจากวัสดุที่มีจุดหลอมเหลวสูง อีกทั้งยังมีระบบทำความเย็นที่ใช้ deionized water หรือน้ำปราศจากประจุไฟฟ้ามาเป็นสารหล่อเย็น ซึ่งเจ้า deionized water ที่ว่านี้มันก็คือน้ำที่มีความบริสุทธิ์อย่างมาก มันมีแต่โมเลกุลของน้ำและไร้ซึ่งธาตุอื่นใด โดยระบบนี้ได้มีการอัดแรงดันสูงเข้าไป จึงทำให้ deionized water มีจุดเดือดที่สูงมากขึ้นกว่าเดิม จากเดิมที่เป็น 100 องศาเซลเซียส ก็กลายมาเป็น 125 องศาเซลเซียส นั่นจึงทำให้ตัวยานสามารถทนต่อความร้อนและทำงานต่อไปได้ อันดับที่ 3 ภาพถ่าย หลายคนอาจจะคิดว่าภาพถ่ายดวงอาทิตย์ที่มีความชัดเจนมากที่สุดมีความละเอียดมากที่สุดน่าจะมาจากยาน Parker Solar Probe แต่ทว่าความจริงกลับไม่เป็นเช่นนั้นเนื่องจากภาพที่ละเอียดที่สุดดังกล่าวมันคือภาพที่ถ่ายได้จากพื้นโลกโดยที่ในปี 2020 กล้องโทรทัศน์สังเกตการดวงอาทิตย์ที่มีชื่อว่า Daniel K. Inouye สามารถถ่ายภาพดังกล่าวได้มันคือกล้องขนาด 4 เมตรตั้งอยู่บนยอดภูเขาไฟฮาเลยากาลาที่อยู่ภายในหมู่เกาะฮาวายโดยมีระยะทางจากตัวกล้องโทรทัศน์ไปจนถึงพื้นผิวของดวงอาทิตย์อยู่ที่ 149 ล้านกิโลเมตรจนทำให้ได้ภาพที่ปรากฏเป็นพื้นผิวของดวงอาทิตย์ที่มีความชัดเจนเป็นอย่างมากมันมีลักษณะคล้ายกับเซลล์เนื้อเยื่อของสิ่งมีชีวิตและภาพที่คุณกำลังเห็นอยู่นี้ถ้าหากเราวัดเป็นระยะทางมันก็จะเป็นภาพพื้นผิวดวงอาทิตย์ที่มีความกว้างเพียง 30 กิโลเมตรเท่านั้นซึ่งถือได้ว่าเล็กจิ๋วมากๆเมื่อเทียบกับดวงอาทิตย์ทั้งดวง อันดับที่ 2 ดวงอาทิตย์กินโลก อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วว่าดวงอาทิตย์ได้ก่อตัวขึ้นมาเมื่อประมาณ 4,600 ล้านปีก่อนและทางนักวิทยาศาสตร์ได้คำนวณเอาไว้ว่าณเวลานี้ดวงอาทิตย์ได้เดินทางมาเกือบๆครึ่งชีวิตของมันแล้วหรือเรียกได้ว่าดวงอาทิตย์กำลังอยู่ในวัยกลางคนซึ่งประมาณ 5,000 ล้านปีข้างหน้าดวงอาทิตย์ก็จะสิ้นอายุขัยเนื่องจากมันจะเผาผลาญเชื้อเพลิงจนหมดสิ้นไปซึ่งจะเริ่มจากการเผาผลาญฮีเลียมจนหมดไปก่อนจากนั้นก็จะเผาผลาญไฮโดรเจนที่เหลือซึ่งในขั้นตอนนี้ก็จะกินระยะเวลานาน 130 ล้านปีและในช่วง 130 ล้านปีนี้เองดวงอาทิตย์ก็จะค่อยๆบวมออกไปทีละนิดจนกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าดาวยักษ์แดงมันจะขยายอาณาเขตออกไปเรื่อยๆจนกลืนกินดาวเคราะห์บริวารเข้าไปทีละดวงไล่ตั้งแต่ดาวพุธดาวศุกร์และรวมไปถึงโลกของเราด้วย อันดับที่ 1 เมื่อดวงอาทิตย์สิ้นอายุขัย ในข้อนี้เป็นเรื่องราวที่ต่อเนื่องมาจากข้อที่แล้วซึ่งหลังจากที่ดวงอาทิตย์กลายเป็นดาวยักษ์แดงเมื่อมันขยายตัวไปถึงจุดๆหนึ่งมันก็จะขยายตัวไม่ได้อีกต่อไปซึ่งจะทำให้อาณาเขตนอกสุดค่อยๆสลายตัวกันไปตามลำดับและใน step ถัดไปก็จะกลายเป็นวาระสุดท้ายของดาวฤกษ์ดวงนี้ซึ่งในปัจจุบันเราได้แบ่งวาระสุดท้ายของดวงอาทิตย์ออกเป็น2แบบแบบที่ 1 คือแกนกลางและสสารชั้นในจะมีการยุบตัวและก่อกำเนิดเป็นดาวแคระขาวซึ่งเป็นดาวที่มีขนาดค่อนข้างเล็กซึ่งอาจจะมีขนาดใกล้เคียงกับโลกแต่มันจะมีอุณหภูมิไม่มากนักและในแบบที่ 2 เป็นผลมาจากแบบจำลองคอมพิวเตอร์ที่ถูกทำขึ้นมาในปี 2018 โดยได้มีการระบุว่าดวงอาทิตย์นั้นไม่มีมวลมากพอที่จะระเบิดเป็นซูเปอร์โนวาและไม่มากพอที่จะกลายเป็นหลุมดำแต่วาระสุดท้ายของดวงอาทิตย์มันจะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าเนบิวลาดาวเคราะห์หรือ Planetary Nebula ที่มีลักษณะโดยรวมคล้ายกับดาวแคระขาวแต่แตกต่างกันตรงที่รอบๆตัวของมันจะมีเนบิวลาอยู่ด้วย